นะเลิศอันดับที่สามนะคะ ได้แก่คุณ
คุณอะไรดีครับ
เราไม่รอกลองทัวร์นะคะ คุณหทัยชนกวงศรีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คุณหทัยชนกค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะ เธอมาด้วยชุดพื้นบ้านนะคะ
อันนี้เป็นชุดอะไรครับพี่อ้น
เป็นชุดทางภาค เดี๋ยวนะคะ รอไฟไม่กระพริบก่อนค่ะ ภาคเหนือ
น่าจะเป็นภาคเหนือนะครับ
แต่ต้องผสมกลางแน่ๆค่ะ
โอ้โห
ยินดีด้วยค่ะ น่ารักสดใสนะคะ
เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาประกาศกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับซึ่งได้แก่ เป็นใครดีครับ ได้แก่คุณ สุทธิลาสาริแก้วครับ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยครับ
คุณสุทธิลานะคะ มีไฟ follow ตามชุดเธอมา
อันนี้ไฟ follow ของเรานะครับเห็นชุดเด่นเป็นสง่าเลยครับ
เธอมาด้วยชุดราตรี Dark Blue Jubilee Underscore สุทธิลา
อ่าแน่นอนนะครับ
ว้าวผ่าหน้านะคะ
นี่เลยครับโฉมหน้าของรองชนะเลิศ